นี่นักแสดงมาแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มบรรเลงนะครับ เวลาประมาณหกโมง การแสดงหลังจากบรรเลงแล้วก็จะเป็นการแสดงนะครับ สลับกันไปนะครับ นะครับ เราจะพยายามจะทำให้ถึง wianghaeng แหล่งวัฒนธรรมนะครับ บนเวทีเราจะไม่ให้ว่าง นอกจากการค้าขายแล้วก็ต้องผสมผสานกับวัฒนธรรมให้ลงตัวกันให้ได้นะครับ อันนี้ก็มี สล้อนะครับหรือซอ มีซึงนะครับ มีขลุ่ย อันนี้ก็ ซออี้ มีซึง แล้วก็มีกลอง อันนี้ครับเด็กๆทั้งนั้นนะครับนะครับ จากโรงเรียน wianghaeng wittaya chumpukam เป็นเด็ก ใน พื้นที่อำเภอ wianghaeng ทั้งสิ้นนะครับ นี่ก็ ขอให้มีการร้องขอนะครับเขาก็มาช่วยตลอดนะครับ โรงเรียน wianghaeng wittaya chumpukam อันนี้ก็เริ่มเพลงอะไรแล้วครับ โอ้ย อันนี้เป็นธรรมดานะครับของเด็กๆนะครับ นี่บรรยากาศเริ่มคึกคืนแล้วครับ เฮ้ย
ต้องเดินด้วยท้อง
มามาขายหรือมากินเนี่ย ฮะ
กินก่อน
มันมาตั้งวง
กินก่อนเดี๋ยวขายค่ะ กินก่อนก็ขาย
อันนี้มือไม่ว่างเลยนะครับเนี่ยขายของดีมากครับมือไม่ว่างเพราะ
ขายของมือเป็นระวิง
เรื่องกินเรื่องใหญ่เลย
ฮะเพราะว่า <laughs> ไม่ใช่ปัดแบงวันนะครับกิน
กินค่ะเรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะ
กินเรื่องใหญ่นะครับอันนี้บรรยากาศช่วงหกโมง นิดๆนะครับเนี่ย ก็คึกคืน คึกคัก มาแล้วครับนักแสดงตัวน้อยของเราครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะว่ะ
เร็ว เร็ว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  ในช่วงช่วงหน้าบริเวณหน้าเวทีนะครับนี่ทางเข้าวัดนะครับ อันนั้นก็ยังมีอ่าเลยไปหนึ่งเจ้าแล้วครับเนี่ย นี่ก็ผู้ชมทั้งหลาย นี่วันนี้นายอำเภอมานะครับ นี่ฮะ วัดป่าไผ่ก็ถือโอกาส อ่าเชิญชวนให้ อ้าว อันนี้โฆษกมาแล้วครับ โอกาสเชิญชวนไหว้พระขอพรพระพุทธมงคลนะ มหาชนอภิปูชนีสัพพประธานกำแพงใหม่ บรรยากาศแน่นเอียดแล้วนะครับ เวทียัง บรรเลงไปเรื่อยๆก็ยังไม่ได้ถึงแสดงนะครับ ของกินหมดเกลี้ยงก่อนนะหลายเจ้าแล้วครับ มีหลากหลายนะ ส้มตำก็มีแกงโฮะก็มีครับ ส่วนมากจะเป็นของกินนะฮะจะขายดี ครับภาพที่เราอยากให้เห็นนะครับคือภาพผู้ปกครองพาลูกมานะครับ นี่ครับ เด็กๆเด็กๆสนุกครับเด็กๆสนุกนะเนี่ย เป็นภาพที่น่าชื่นใจนะครับ นี่คนแก่ภาพคนแก่นะครับ คนแก่ก็จะเป็น กลุ่มผู้สูงอายุนะครับก็มานั่งคุยกันนั่งขายของนะ ที่เราอยากจะให้ถนนคนเดินของเราเป็นบรรยากาศ ครอบครัวด้วยนะครับ นอกจากขายของแล้วยัง มีดนตรีฟังนะครับเนี่ยบางกลุ่มก็อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ บริเวณสนามนี่กว้างนะครับนะครับ เดี๋ยวก็ยังมีชุดแสดงข้างหลังอีกนะครับ วันนี้มีประกวดร้องเพลงด้วย อันนี้ก็แขกผู้มีเกียรติก็ยังอยู่ นี่ท่านท่านพี่หมูครับช่วยเกษตรครับ บรรยากาศหน้าวัดคึกคืนนะ นี่ฮะ วัดก็ มีอะไรจำหน่ายด้วยนะครับให้บูชาด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องขอ
เอาขนมครกหน่อย อร่อยดี แต่มันไม่ไม่ร้อนแล้วตอนนี้ยังเย็น ที่ทานข้าวมาแล้วครับ เออทำไมไปข้างหลังอ่ะ อ๋อข้างบน
วันนี้ท่านมาแบบสบายๆนะเจ้า ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์วัชรพงศ์นะเจ้าเป็นตัวแทนรับของรางวัล ขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูและก็นักเรียนที่แสดงตะกี้ตัวนะเจ้าชื่อชุดวงสล้อซอซึงปื้นเมืองของโรงเรียนเวียงแห่งวิทยาคมนะเจ้า
หาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ตอนนี้ตอนนี้นายอำเภอกำลังแนะนำนะให้ครูต่อเอ่อเล่น เพลงไทยใหญ่ด้วยนะครับ ครับนายอำเภอสนุกครับนะฮะมีความสุขครับเดี๋ยว เดี๋ยว นี่ก็น้องๆจากวงสล้อซอซึงอำเภอเอ่อของโรงเรียนเวียงแหงวิทยาคมนะครับ
ประกวดร้องเพลงกันช่วงเย็นๆ
แล้วก็ มาลงทะเบียนทางด้านหลังเวที
เจ้า มาลงทะเบียนนะเจ้าว่าท่านจะประกวดร้องเพลงเพลงไอ้ยางนะเจ้าด้านหลังนะเจ้า
ครับผม
อืมตอนนี้เราก็จะบอกว่ามีสักสองสามคนนะเอ๊ะละ โอ้โอ้หันตัว
ถ้าผมมีใครก็จะจะเจอมอฮอเนี่ยมาห้องแข่งกัน
เจ้า
ห้องฟรีนะครับ
เจ้า อ่าแล้วสำหรับช่วงนี้ก็จะคงจะเป็นการแสดงช่วงต่อไป
ชุดที่สองนะครับ
อืมชุดที่สองของเราในวันนี้นะคำอวยพรนะเจ้า
ทั้งหน้าเวทีและ หลังเวทีขอเสียงปรบมือกับน้องๆทั้งสองคนด้วยครับผม
เอารอเสียงดนตรีอยู่นะครับ หกโมงหลังจาก อ่าแสดงชุดแรกเอ่อสล้อซอซึงเสร็จแล้วนะครับนี่ครับบรรยากาศ หกโมงกับ จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ คึกคืนกว่าเดิมนะครับ เรามาดูตรงเวทีครับ เป็นชุดลำอวยพรนะครับ มีปัญหาเรื่องเสียงนิดหน่อย หลวงปู่ต่อขออนุญาตกลับแล้วครับ นี่นะครับภาพรวมบรรยากาศช่วง สิบโมง เต็มหมดแล้วนะครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะเจ้าสำหรับการแสดงที่จบไปตะกี้นะเจ้าชื่อ
แน่นเอียด นู่นนะครับเห็น
ว่ารำอวยพรนะเจ้าจากโรงเรียน wianghaeng วิทยาคมนะเจ้าควบคุมการแสดงโดยอาจารย์ณัฐนีคำแสงนะเจ้า
หน้าโรงพยาบาลเลย
แล้วก็สำหรับการแสดงในลำดับต่อไปก่อนที่จะไปหาสำหรับการแสดงลำดับต่อไปนะเจ้าวันนี้ ฟ้อนเซิงนะเจ้ามีจำนวนผู้แสดงแปดท่านนะเจ้าจากโรงเรียน wianghaeng วิทยาคมในลำดับชั้นม หก ทุกท่านเลยนะเจ้าสำหรับช่วงนี้พร้อมแล้วก็ขอรับชมฟ้อนเซิงจากโรงเรียน wianghaeng วิทยาคมเจ้า
ชุดชุดฟ้อนเซิงนะครับ การแสดงของ ศิลปะ วัฒนธรรม การแสดงโดย นัก นักเรียนของโรงเรียน wianghaeng วิทยาคม เป็นลูกๆหลานๆของ โรงเรียนเวียงแหงเวียงหก นี่เป็นบรรยากาศผู้ชมนะครับ ชมหนาแน่น มีน้ำวัดจี้ ชอบนะครับเด็กๆพ่อแม่ลูกนะครับมานั่งดู ชอบการแสดงนะครับ เริ่มมืดแล้วนะครับ